สวัสดีครับ ผมช่องไอ้ป่าหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นน้ำหอมในรถยนต์เนาะแบบแฝนแบบประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นก็เลยเป็นขวด สิบ มิลลิลิตร เนาะสามารถเอาเป็นขวดเอามาเติมใส่ในตัวอันนี้ได้นะครับ ก็คือกินเดียวกัน จะลองแกะให้ให้ดูนะครับ อ่าอันนี้นะครับ แกะออกมาแล้วเนาะ ก็อันนี้ก็คือก็เป็นหัวเชื้ออะไรเพียงไงหัวเชื้อของน้ำหอมเนาะของอันนี้ อันนี้ก็ผมก็ลงคลิปไปนะครับ เผื่อใครสนใจก็คือมันต้องสั่งสั่งอันนี้มาก่อน แล้วค่อยอันนี้ก็สั่งสั่งทีหลังเพื่อเอามาเติม สามารถให้มันอะไรก็คือเอ่อไม่ต้องสั่งนี่บ่อยๆไงสั่งแต่เอ่อน้ำหอมมาเอามาเติมมาเติม เวลามันระเหยหมดก็เติมเนาะนี่เนาะ ตั้งแต่คลิปแรกถึงตอนนี้ก็ยังไม่ยังไม่หมดนะครับ นี่คือ เอ่อเอามาเผื่อไว้เนาะเผื่อแบบ เออก็แล้วพอกลิ่นมันเริ่มหอมแล้วก็เอามาเติมได้เนาะ นี่นะครับ กลิ่นเดียวกันครับเห็นไหมเอ่ะข้างหลังนี่กลิ่นเดียวกันเนาะ เอ่อก็ใครสนใจสั่งซื้อนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ไปใต้ เอ่อไว้ใต้คลิปเนาะแล้วก็จะขึ้นโค้ดของทางร้านเนาะสามารถ เอ่อ สั่งซื้อได้ทั้ง Shopee เอ่อ Lazada TikTok นะครับ หลายหลายหลายช่องทางเนาะ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ